ชีวิตเมียเก็บถูกแนบเน็บเจ็บใจ ท้อเป็นชะไหน ใครนอกใคร เห็นใจบ้าง
อายุเลยเลขเจ็ดแล้วไม่เคยเป็นปัญหาเพราะว่าร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแถมยังดูแลเสียงตัวเองเป็นอย่างดีก็ไม่เสียชื่อนักร้องดังคู่ขวัญของพ่อชายเมืองสิงห์
ไม่
แต่ว่านานแล้วครับที่เรไร ณ โคราชดาวดังประจำวงดนตรีของพ่อชายอาจไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงบนเวทีอย่างนี้เพราะตอนนี้ไปลุยธุรกิจตัวเองเปิดร้านอาหารตามสั่งแต่ที่อร่อยเด็ดแม่เรไรบอกว่าต้องเป็นผัดไทยที่หากใครไปเยือนโคราชต้องห้ามพลาด
ลวงไม่น้อยคู่ควงไม่ซ้ำเก่า
จริงฝีมือและวิชางานครัวของแม่เรไร ณ โคราชมีที่มาครับเพราะได้มาตั้งแต่ไปฝากตัวกับพ่อชายเมืองสิงห์ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีพ่อชายรับเป็นลูกบุญธรรมไม่พอก่อนให้เป็นนักร้องตามฝันก็ยังให้เป็นแม่ครัวประจำตัวดูแลอาหารการกินของที่บ้านและก็ของสมาชิกในวงเพราะตอนเดินสายเรื่องอาหารการกินก็ลำบากมากอยู่จำความได้ว่าตั้งแต่อยู่กันมาอยู่ตั้งแต่วงดนตรีหลังเขาประยุกต์จนเปลี่ยนชื่อเป็นวงจุฬาทิพย์และเป็นวงชายเมืองสิงห์รวมแล้วก็ผูกพันกันมากกว่าห้าสิบปีครับ
พ่อเขาพ่อเขาเนียบมากเรื่อง ผลงานด้านหน้าเวทีอ่ะอย่างเพลงไปดีมาดีเพลงของแม่เนาะพอแม่ร้องเพลงไปดีมาดีเนี่ยจะต้องนักร้องในวงก็ต้องซ้อมรำไทย ก็จะมีรำไทยไปประกบไม่เหมือนสมัยหลังๆมาเป็นที่เขาเรียกว่าแดนเซอร์เนาะสมัยแต่ก่อนเขาก็เรียกว่าหางเครื่องเนาะแต่วงพ่อนี่จะต้องมีรำ
ครับ อ่า
อย่างแม่ร้องเพลงไปดีจังหวะรำไทยนี่ก็ต้องมีรำใส่ชุดไทยออกมาลำ
แม่ก็ต้องรำด้วย
อ่าอ่าร้องสมมุติ อย่างแม่ร้องเพลงแม่ไม้ทรงเครื่องเนาะพ่อเขาร้องเพลงพ่อไม้ลูกติดหรืออาจจะมีนักร้องชายแก้วสาริกามาร้องเพลงพ่อไม้ลูกติดและแม่ร้องแม่ไม้ทรงเครื่องแม่ก็ต้องนุ่งจูงกระเบนเป็นเด็กนะคะ อายุสิบสองสิบสามขวบอ่านุ่งจูงกระเบนใส่เสื้อลูกไม้ใส่เสื้อคอกระเช้าแล้วก็
ให้ดูแก่ๆหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็อุ้มเด็กอุ้มตุ๊กตาน่ะ
โจ๊ะทิ้งนังกระทั่งทิ้งน้อยๆกะปิใส่หน่อยชะมันอร่อยถึงใจ
เอาพริกแก้วหั่นแล้วเอามาดันมาจิ้ม
ชักชวนแม่สมลิ้มผลัดกันจิ้มแบ่งกันใช้
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเงินหมดสิ้นไปละใช้หนี้ไม่พอ
ร้องคู่ร้องแก้กันมาเยอะกับพ่อชายเมืองสิงห์โคจรมาเจอกันทั้งทีก็ไม่มีพลาดครับทั้งเพลงชาติทิงนองนอยมันยกร่องก็ได้ฟังหมดแถมยังมีเพลงดังประจำตัวแม่เรไรด้วย ด้านพ่อชายก็ไม่น้อยหน้าขอนำเพลงเพราะจากแผ่นเสียงที่แฟนๆคิดถึงแถมไม่เคยร้องสดๆมาให้ฟัง special แน่นอนบ่ายสามโมงตรงหน้าจอ ThaiPBS สารพันลั่นทุ่งบางเขน
เหมือนพี่เหมือนน้องจะนอนนอนมามั่ง
ก็เพื่อดวงดีหวังจะมีทางดังล่ะ